ครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีกับสมาชิก <coughs> เกษตรรุ่นใหม่พัฒนา PIM และ คุณภาพชีวิตดีที่บ้านฉันนะครับ <coughs> ก็ คราวก่อนที่ผม ทำคลิป เรื่องไอ้ กล้วยนะฮะผมก็บอกว่าเดี๋ยวว่างเนี่ย ผมอยากจะ ให้ความรู้ รอบตัว ด้านหนึ่งก็คือ เอ๊ะทำไมแต่ก่อนนี้เรามีคำพูดหนึ่งก็คือ สมัยก่อนเนี่ยในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะฮะก็คือมันพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองเรา นะฮะที่ไปตรงไหนเนี่ยนะฮะ เราสามารถหากินได้ตลอดเวลา นะครับ ตั้งแต่ เดินไปเนี่ยเราจะหากับข้าวเช้าสักมื้อหนึ่งเนี่ยนะฮะเดิน ออกจากบ้านไปที่ทุ่งเนี่ย นะฮะหรือว่าไปที่หนองน้ำหรืออะไรเนี่ยเราไปเด็ดผักบุ้งอะไรนู่นเก็บนู่นเก็บนี่มาพวกหอยขมหอยโข่ง นะฮะ ปูนามั่งนะฮะปลามั่ง ของกินมันเต็มไปหมดฮะ แต่เดี๋ยวนี้ ไม่มีเลย แล้วหลายคนก็ ไม่เข้าใจถึง ห่วงโซ่อาหารและนิเวศ พอไม่เข้าใจตรงนี้เราก็ไปโทษว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้คนมันเยอะหรือว่าอะไรนะฮะไอ้นั่นมันแค่เป็นปัจจัยหนึ่งแค่นั้นเอง นะฮะแต่ถ้าเราเข้าใจบางเรื่องนะฮะ เราเข้าใจบางเรื่อง แล้วเรารู้จัก สังเกตหรือรู้จัก เก็บรวบรวมความรู้เอาความรู้ต่างๆที่มีอยู่เนี่ยมาเรียบเรียง นะฮะเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อ จริงๆแล้ว <coughs> ในน้ำมีปลาเนี่ยนะ แล้วปลามันต้องเยอะขึ้นเนี่ยนะปริมาณปลามันเยอะขึ้นปลาใหญ่ก็มีปลาเล็กก็มีเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายๆ นะฮะถ้าเราเข้าใจ นะฮะดังนั้น ผมถึงอยากให้สมาชิกของเกษตรรุ่นใหม่พัฒนา PIM นะฮะกับรายการคุณภาพชีวิตดีที่บ้านฉันเนี่ยอยากให้ เวลามีเวลาว่างมาเนี่ยอยากให้เรียนรู้ ถึงธรรมชาติ นะฮะเรียนรู้ถึงธรรมชาติเรียนรู้ถึง หลักและวิธีการ นะฮะการเรียนรู้เนี่ยนะฮะเรียนไปเถอะ นะฮะความรู้รอบตัวเนี่ยเรียนไปเถอะ นะครับ มัน ไม่เสียหลายหรอก แล้วเรายิ่งถ้าใครรู้จักเอาความรู้รอบตัวเนี่ยมาประกอบ เป็นเรื่องเป็นราว นะฮะผมยกตัวอย่างเช่น นะฮะ คนที่ชอบทาน นะฮะ ผมอยากจะบอกพวกเราอย่างนี้ นะฮะทุกวันนี้คำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือผมยกตัวอย่างนะคำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย ผิดหมดนะฮะ ที่เห็นอยู่เนี่ย ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆหนึ่งชามต้องไม่ใหญ่ สอง รสชาติเนี่ยต้องพร้อมเลยอย่างเช่นต้มยำเนี่ยนะฮะ หรือน้ำตกเนี่ยนะฮะรสชาติต้องพร้อมเลยเพราะชามต้องไม่ใหญ่ นะครับเพราะก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยไอการที่จะมาเอาพวงไปปรุงหรืออะไรเนี่ย ไม่ใช่ นะผิดไปหลายอย่าง นะฮะที่เห็นก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเสร็จแล้วสั่งมาเสร็จแล้วต้องมานั่งปรุงไม่อะไรเนี่ย นั่นไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆนี่เรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ฟัง ผมถึงอยากจะให้พวกเราเนี่ยเข้าใจ เรื่องที่ผมกำลังจะเรียบเรียงขึ้น นะฮะ และใช้เป็น เรื่องที่ผมสอน นะฮะ และเป็นเรื่องที่ <coughs> ผมผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วแล้วก็ มีบุคคลที่ผมอ้างอิงได้ ว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วนะฮะ ในธรรมชาติบริเวณนั้น นะ ทุกอย่างมันจะเพิ่มขึ้นเอง นะ อันนี้ ผมขอเอาความรู้ตรงประสบการณ์ที่ ตำบล ห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยามาเล่าให้พวกเราฟัง นะ เมื่อสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยผมทำ นาข้าว นาข้าวก่ำนะฮะ เป็นนาข้าวก่ำที่ผมอยากจะบอกว่า คงเมืองไทยคงไม่มีใครทำเยอะขนาดนี้ละ50 กว่าไร่ฮะ พอเอาบินแล้วก็ถ่ายภาพออกมาจะเห็น เป็นสีม่วงสวยเลยฮะเป็นแปลงใหญ่เลย นะครับ เพราะตรงนั้นเป็นตำบลห้วยข้าวก่ำช่วงนั้นผม ตั้งสถานีสาธิตและถ่ายทอดเทคโนโลยีอยู่ที่ห้วยข้าวก่ำนะฮะ แล้วผมก็อยาก สร้างสัญลักษณ์ของห้วยข้าวก่ำมานะฮะ ผมก็ <coughs> รวบรวมที่ได้จากท่านรองนายกนะฮะ ก็เอาที่แปลงนั้นประมาณ50 กว่าไร่53 หรือ54 ไร่เนี่ยมาทำเป็นแปลงข้าวก่ำ นะฮะแล้วข้าวก่ำผมสูงนะ นะฮะต้น2 เมตรกว่า นะฮะขอโทษนะฮะ พวกเราปลูกกันเนี่ยประมาณไม่ถึงเมตรอ่ะ ข้าวล้มระเนระนาดของผมนี่ ข้าวก่ำผมสูง2 เมตรกว่าเนี่ยไม่ล้ม นั่นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องสำคัญก็คือ ท่านเชื่อไหมตั้งแต่ผมปลูกข้าวไป นะ ผมดำนาเสร็จนะฮะผมดำก้าข้าวก่ำเสร็จ นะฮะพอหลังจากนั้นอีกประมาณสักครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งเนี่ย นะฮะ พวกทีมงาน วิทยากรสนามไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วิสุทธ์เอ่ยอาจารย์กิตเนศเอ่ยตอนนั้น นะฮะ นะครูเล็กเอ่ย ต้องผัดกันไปนอนเฝ้า แปลงนา ต้องผัดกันไปนอนเฝ้าแปลงนาเพราะพี่นั้นมิฉะนั้นแปลงนาเพราะฉะนั้นข้าวเนี่ย ล้มระเนระนาดไปหมด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าชาวบ้านเนี่ย เริ่มเข้าไปลุย ในแปลงนาพวกเรา นะเพื่อไปจับกบจับเขียดจับปูจับอะไร ซึ่ง แปลงเราเนี่ย มีครบทุกอย่าง นะฮะ รวมทั้งปลาตัวเล็กตัวน้อย นะฮะ ทั้งที่แปลงข้างๆเคียงนี่แทบจะ ไม่มีเลย นะฮะ เพราะอะไร พวกเรารู้ไหม ว่ากุ้งฝอยเนี่ย นะปูเอยปูนาเอยอะไรเอยเนี่ยพวกนี้เนี่ย มันเป็นสัตว์ประเภทแมลง ยาฆ่าแมลงที่เราฆ่ากันอยู่เนี่ยนะ มันทำลายพวกนี้หมดเลย แล้วพวกกุ้งฝอยพวกนี้หรือ ปูนามั่งหอยจุ๊บมั่งหอยโข่งมั่งพวกนี้เนี่ยนะ มันมาจากไหน นี่แหละเป็นเรื่องที่ผม วันนี้จะมานั่งอธิบายให้พวกเราฟัง นะเพื่อให้พวกเราเนี่ย ซึ่งอนาคตเนี่ย นะ ที่พวกเราทำการเกษตรอยู่ นะโดยเฉพาะพวกชาวนา นะ นอกจากจะได้นาข้าวแล้ว นะ ซึ่งผมกำลังจะเริ่มทำเป็นตัวอย่างนี้อีกไม่กี่วันเนี่ยผมจะไปนั่งตกลงกับที่ที่ผมจะเช่า นะ เพื่อทำนาข้าว นะแล้วพาพวกเราทำนำ ทำให้เห็นว่า นาข้าวเนี่ยต้นทุนไม่ได้สูงอย่างที่พวกเราทำกันเรื่องแรกสองผลผลิตไม่ได้ต่ำอย่างที่พวกเราทำกัน นะ ตรงนี้ทำยังไง นะแล้วพวกเราจะได้รู้ว่า เอ๊ะทำไมอาจารย์ตรี หรือพวกวิทยากรที่ อยู่กับอาจารย์ตรีทำไมเขาทำเรื่องพวกนี้ได้ แต่ทำไมพวกเราซึ่งอ้างตัวว่าเราเป็นเกษตรกรชาวนานะตั้งแต่บรรพบุรุษมา ยิ่งทำยิ่งเจ๊งยิ่งทำยิ่งชิบหายนะ <coughs> เดี๋ยวพวกเราจะได้เรียนรู้ นะ จาก รายการตรงนี้ จากคลิปตรงนี้ที่ผมจะเริ่มเรียงให้พวกเรา ได้เห็นกัน นะแล้วงานตรงนี้เนี่ย <coughs> งานตรงนี้เนี่ย ผมถอดจาก แปลงนาที่ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัด พะเยา แล้วอีกที่หนึ่งก็คือนาข้าว ที่อำเภอปัว นะฮะอำเภอปัว นาข้าวที่อำเภอปัว จังหวัด น่าน นะแต่ที่เห็นชัดเลยก็คือที่อำเภอจุน นะ ก็อย่างที่ผมบอกนะ ว่า พวกเราต้องเรียนรู้หลายๆด้าน หลายๆแนวทาง แล้วเอามาประกอบกัน นะเราต้องเข้าใจชีวิต วงจรชีวิตของ กุ้งฝอย เราต้องเข้าใจชีวิตวงจรชีวิตของ หอยจุ๊บหอยโข่ง เราต้องเข้าใจชีวิตวงจรชีวิตของปูนาว่าพวกเขาคืออะไร แล้วมันไปโยงกับ ปลา นะหรือสัตว์น้ำ นะ ในพื้นนาในลำห้วยในลำคลอง อย่างไร นะ อยากให้พวกเราคิดตรงนี้ อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวพวกเราก็ เรียนรู้ตรงนี้แล้วก็เสร็จแล้วไปต่อที่คลิปที่2นะอ่ะโอเคครับสวัสดีครับ